สวัสดีค่ะพี่น้อง น้องซีแกรมถือว่าเป็นพระเอกน้อยของโตเกียวมิวสิค เป็นคนที่เสียงดี อารมณ์เพลงมา เวลาขึ้นเวทีพกความมั่นใจมาตลอด มีปัญหาอย่างเดียวก็คืออาจจะเจ็บคอบ่อยเสียงแหบบ่อย เนื่องจากเป็นเด็กชอบกินน้ำแข็งชอบกินน้ำโค้ก ออกซิงเกิลมาแล้วเป็นที่โด่งดัง ทั่วไทยทั่วโลกก็คือพบรักที่แม่กลองมียอดวิวทั้งหมดเกือบห้าล้านวิว แล้วมาอัดซิงเกิลที่สองก็คือสั่งลาสาวแม่กลองตอนนี้ยังบ่ออกแต่ก็มาอัดซิงเกิลที่สามอีกแล้ว ซิงเกิลนี้ชื่อว่าจังใดมาฟังน้องซีแกรมเว้าเด้อจ้า
ลมเอ้ยลม ฝากลมไปบอกใจเขา ว่ายังมีผู้สาว ผู้เรือคนนี้จะเปิง หากความสำคัญ ก่อนนั้นยังบอกเคยลืม เสียงลมละปีพูดตึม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  น้องยังซึมคิดฮอดแต่เธอ
เป็นยังไงบ้างซีแกรมเพิ่งออกจากห้องอัดมา
วันนี้ก็เสร็จเร็วมากครับ ก็ไม่เหนื่อยเพราะว่าหนึ่งชั่วโมง
ใช่ไหมหนึ่งชั่วโมงวันนี้มาอัดเพลงอะไร
รอพี่ที่ภูเรือค่ะ
รอพี่ที่ภูเรือนะครับชิวๆมันมอ
ชิลมากครับ
ชิวมากมาอัดที่ไหน
ที่ห้องเพทายนะคะสตูดิโอเพทาย
อ่าห้องเพทายเพทายสตูดิโอนะครับกับอาจารย์อีหยังเมื่อนี้
กับอาจารย์
จารย์ออส
อาจารย์ออส
<laughs> อยู่ร่วมกันรายงานนะเนี่ยครับครับครับ
<laughs> กับอาจารย์ออนครับขอบคุณหลายๆลูกไส้ล่ะสิออกเพลงแล้ว
ครับ โอ้ยนี่ละ
เอ อนะครับ วันนี้ก็
คนเก่ง
แล้วเร็วโดยผิดปกติหรือปกติ
ครับ สุดอันนี้สุดอันนี้ปกติของเราไปตลาดอยู่นี่นะที่แกมแต่การนอนชั่วโมงกว่าๆเนาะ
<laughs> โอเคนะครับ
ครับ
เด็ก สิบสาม ปีก็คือเด็กน้อยคนหนึ่ง คำนำหน้าชื่อก็ยังเป็นเด็กชาย เพราะฉะนั้นก็เป็นความไร้เดียงสามาเบิ่งกันว่า พฤติกรรมของน้องซีแกรมสิคือผู้ใหญ่มันก็บ่คือก็เป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
อยากกิน โอ้ยคนไหลสดอีหลี
เออ
คนดูเลงเร็วมาก
โอ้ยยังไม่ขึ้นเลย
นี่เธอว่าเห็นดิ
ป๊าดหนึ่งนาทีสี่สิบหกคนหาสิบเอ็ดคนแล้ว
มองบน
โอ้ เพิ่นไปไล่สดแข่งเขา
มองบน
เออสิไลใน TikTok ฮัลโหล ห้องที่มีรถตู้อะ
สวัสดีคนดูแปดสิบคนนะคะ
โอ้ยหนู
แปดสิบล้านคน
มันมีสองหอโอ้เออมันมีสองหออีหลี
ว่างสาย
สวัสดีคนดูเก้าสิบเก้าคนละค่ะ
ไม่
คนจะตกแล้วได้แสดงบโนได้แสดงอยู่นะคะ เจ้าภาพไม่ยกเลิกนะคะ
ว่า จ้า เอาเสื้อผ้าฉันไปเปิดหลังรถนะสัญญาณ
สวัสดีคนดูร้อยเจ็ดสิบคนนะคะ สวัสดีคนดูร้อยแปดสิบเก้าคนนะคะ สวัสดีคนดูสองร้อยหนึ่งคนนะคะ สวัสดีคนดูสองร้อยสิบสามคนนะคะ สวัสดีคนดูสองร้อยยี่สิบนะคะ
หัน
สวัสดีคนดูสองร้อยสามสิบคนนะคะ
เทียนทอง
เออเพลงนี้มันชื่อว่าอะไรนะพี่ พี่น้ำ
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่พี่ลิซ่าร้องอ่ะ ร้อยสวัสดีคนดูสองร้อยหกสิบสามคนนะคะ ฝากไปดูเพจพี่อาร์มหน่อยนะคะ
บอแล้วอะไรเห็นยัง โอ้ยเป็นปีบาปีบอ
สวัสดีคนดูสองร้อยหกสิบเจ็ดคนค่ะ สวัสดีคนดูสองร้อยเจ็ดสิบสี่คนค่ะ สวัสดีคนดูสองร้อยเจ็ดสิบหกคนค่ะสวัสดีคนดูสองร้อยแปดสิบคนค่ะ
สวัสดีและพี่น้อง สวัสดีนะครับทุกคน
ไปนะว่าชวนแต่ so you say
ร้อนมาก
วันนี้ก็จะมาดูน้องซีกันแต่งหน้านะคะ เรียวอยู่ไหนเนาะพี่เรียวอยู่นี่นะคะ
อย่าตีนคิ้วมันจะรู้
หันกล้องมาหน่อยพี่เรียวเรียว
เอียงหันกล้องมาหน่อย
จ้าสวัสดีครับ
หันกล้องไปหันกล้องไปหาพี่ลีโอเหรอ
อันน่า โอ๊ยมีนาคารนี้ก็สวยกว่า
ซีแกมลูกสวัสดีครับให้เอาให้ครบหนึ่งพันนะสามร้อยสี่สิบสองคนสวัสดีค่ะ
ทางนี้ว่าสวย
แกะออก
น้องซีแกรมจะเสร็จแล้วนะฮะทุกคน
พอเสร็จนี้แล้วก็จะลงไลน์เลยนะคะมาให้ดูความมึนของน้องซีซี่เฉยๆพี่ยามดีใจที่น้องซีแกรมได้ไลน์แล้วก็ให้พี่ๆแม่ๆดูนิสัยของน้อง
อืม อืม
ทางนี้ว่าสวย
ซีแกม
อื
สวยไหม
แอนพูดดังเหรอ
ม
จะแก่ไหมไม่ต้องแก่หรอก
เนี่ย ไม่เอาให้มันสวยให้มันสวยเหมือนกันให้มันตึงๆขึ้นกัน
ต้องคือใครเนี้ย
อันนี้มันตึงแล้วนะเนี่ย
ไปหาหน้าเป็นอะไร
เก็บนะปุดปุ่นนะลูกครับลีโอถักเปียพนาควา
เรียวรับจ้างถักเปียแต่ก่อนนะฮะทุกคน อยู่โรงเรียนแล้ว
รับจ้างถักเปียไปโรงเรียนนะครับ
รับจ้างถักเปียให้เพื่อนๆนะหัวละห้าบาท
ใช่
สวัสดีค่ะคุณ teeranan kw
ไหนเขาไลฟ์สดอะไรให้ติ๊กต็อกเฮ็ดโยเป็น
ไลฟ์นานๆนะลูกคิดถึงเพราะตอนนี้เพจพี่ยามก็ยังไลฟ์อยู่นะคะเดี๋ยวจะต่อไปจะไลฟ์ให้บ่อยๆนะคะ
ผู้ใด ผู้ใด ผู้ใดน้ำ น้ำผู้ใด
ผู้ใด
ผู้ใดอะไรติ๊กต็อก
ฉัน
โอ้
คอยกันสิไล่เป็นคนที่สอง
เฮ็ดบ่เป็น
ไล่เลย
บ่เฮ็ดจังไหนเฮ็ดบ่เป็น
เอาผู้ติดตามครบหนึ่งพันยัง
บ่ บ่เคยไล่แต่เทื่อค่ะ
ผู้ติดตามครบหนึ่งพันยัง
ตรงก็กดบวก
สี่สองพัน
กดบวก
เออก็กดบวกแล้วมันจะขึ้นคำว่าไลค์
ไลฟ์แข่งกับพี่อาร์มเหรอลูกใช่ครับ
แม น
น้องแกมเห็นอาจารย์บิ๊กโพสท่อนประหารเพลงเรื่องสาวสาวแม่กองยัง
อืม
ครับ
มันมาไล่เป็น
สวัสดีครับพี่เบม
ไล่ซื่อนี่
มันจะบันทึกบ่เนี่ย
ไม่จ้าไม่บันทึก
ลองเฮลิซ่าฮอจัง
สวัสดี
ปาดคนคือเบิ่งหลายเถอะ
อันนั้นอันนั้นลิซ่า
นะ
อัน
อุ้ยฝนตกลงมาอีกแล้วบ่
ฟิลเตอร์ที่จะไหน
แมน
ไม่มันต้องใส่ตั้งแต่ก่อนนี่แล้ว
ฝนตกไม่หยุดเลยค่ะทุกคนเอายังไงดี
เออใช่
ก็เมื่อเอาไหม
ทาลิปอีกแล้ว ใครมา
ยิ้มเลย
พี่น้ำตาล
สวัสดีคนดูศูนย์คนนะคะ
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มเขาว่าให้ยิ้ม
เอาเขาก็ต้องเริ่มแบบว่าเริ่มจากศูนย์เนาะ
ยิ้มดีๆมันจะเลอะ
ยิ้มเหมือนลาบูบูอะ แขวคน
ว้า ย
แขวคนแห่งสวกคือลาบูบู
มันสิเลอะมันสิเลอะ
เอาสายชาร์จมาให้ฉันเนี่ย แบตสติเบิร์ด
โอ้ ใจชัดแต่
อยู่ในกระเป๋าสีดำๆคุณนะ
ใจ
กระเป๋าสีดำๆมานั่น
ใจ
เอายิ้มดีๆเออ
อีกอันนึง
พูดเพราะมากเลยขอบคุณนะคะ
อย่าฝ่าเบาอย่าฝ่าเบา
เออแต่งหน้าแล้วให้ยกเลย
เอออีดีนะ
ทาปากก่อน
ให้ถึงหนึ่งพันคนก่อนเด้อนะ
เอารวบตึงข้างล่าง
อย่าเบา
อุ้ยมีคนดูหนึ่งคนด้วย
ด้วยยาย โอ้ ดีใจอยู่บ่
ตื่นเต้น
หนึ่งคนก็ได้
ตื่นเต้นมาก
ดูดิ
พี่น้ำมีผมแท้ต้องสองอัน
ได้เลยค่ะ
มันสีบอ
ยืมเนี่ย
เลี้ยวนี่โอ้ยคือแมงวันขึ้นมาสอง
เสียบ เสียบใจ
ยืมเนี่ย
เสียบใจ
เอาทำดีๆ
แบตจะหมด แบตจะหมด เสียบใจจ้ะ เฮ็ดจังไหนเนี่ยเฮ็ดจังไหนมันก็จะมาตัด อุ้ยตื่นเต้น
โอ้
ไลฟ์ในติ๊กต็อกมีคนเมือง
โอ้
เสร็จแล้ว
ไลฟ์ครั้งแรกนะคะสวัสดีคนดูอุ้ยคนดูสองคน
โอ้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เมื่อยเด้ ซัวสิเบิ่งเป็นพันคน
ไม่น่าจะถึงหนึ่งพันคนนะคะเพราะตอนนี้คนไลค์เยอะมากในโตเกียวขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะมาดู ความวุ่นวายนะคะ
เอาเสร็จแล้ว
แล้วละตีขึ้นสิย่างไปแล้ว
ปกติพี่อาร์มทาลิปเสร็จก็เสร็จเลย
ไหน
โอ้ใส่อัน
สวย
โอ้สวยมาก
เดียวกันละหนูค่ะ
โอเค
นึกว่านักเรียน
สาวนักเรียนนักเรียนเรียนมอเหรอ
ยืมนะ
คำตอบ
ยังนี่พันสาว
ทุกคนเข้ามาดูความวุ่นวายนะคะ
เหี้ยนะ
เราก็มา
แกมไลฟ์วันนี้ทำไมไม่ถูกหวยนะ
เอาเก้าอี้ไปไหนนะ
เอา อยู่ไหน
มาชมผลงานในอดีตของน้องซีแกรมกันว่าเป็นจั่งใดตั้งใจส่ำใดมาเบิ่งกันค่ะ
เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับ เป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญ ต่างกันแค่เพียงร่างกายแต่ใจเราก็เหมือนเหมือนกัน ฉันก็เป็น ผู้หญิงคนหนึ่ง ดิ้นรนไม่ขอใครเก่ง เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับ เป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญ ต่างกันแค่เพียงร่างกายแต่ใจเราก็ เหมือนเหมือนกัน ฉันก็เป็น ผู้หญิงคน
สวัสดีครับ วันนี้น้องซีแกรมดีขึ้นแล้วนะครับ ร้องเพลงได้แล้ว แต่ก็ ยังมีหวัดอยู่นิดนึง เพราะหลังจากเลิกแหบ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลผมได้คิดดลจิตใจ ฉันจึงได้มาไกลกับเธอ
ค่ะ ดำ
เอาเปิดไลฟ์ก่อนครับ
ดีค่ะ ก็เปิดแล้วสวัสดีค่ะ
โอ้ย <laughs> ก็เปิดน้อยแท้ สวัสดีค่ะ เพราะว่าแม่แม่น้องซีแกรม วันนี้น้องซีแกรมมางานประเพณีสงกรานต์อีสานดั้งเดิมวัดชัยศรีนะคะ บ้านสาวัตถี บ้านเกิดน้องซีแกรมค่ะ
ได้รองเท้าไปนี่บ่
สิบสี่สิบเจ็ดคนครับ ตอนนี้น้องซีแกรมกำลังเตรียม เตรียม เตรียมตัวอยู่กับทีมงานนะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง
ถ่ายกับพี่แกมให้หน่อยครับ พี่แกมครับ ถ่ายรูปด้วยหน่อย วันไหนที่รีบกลับก็รีบไม่ถ่ายด้วยกัน
สวัสดีครับสวัสดีแบบแบบแบบเป็นทางการนี้คือครับพี่น้องทางผู้ชมที่ชมชมท้ายทอดทั้งบ้านก็ดีหรือท่านที่อยู่ในบริเวณงานของเขาก็ดีนะครับ
สถานะลูกแม่ท้องเอ
ขณะนี้ได้เวลาที่น้องซี่
อโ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 อ
อ่ะซ้อมก่อนซ้อมก่อน
แกมทำการแสดงนะครับยังเข้ามาไกลๆเด้อมาเบิ้งลูกเบิ้งหลานเฮาเป็นซี่แกมผู้ที่มายางใส่เกือบเป็นสูงยางกักกักกักเพิ่งวิธีนี่พอ
มันดูเท่าไหร่
สองแล้วคนละ
นะครับณตอนนี้
อันนี้เป็นบรรยากาศภายในงานนะคะ
น้อง ซีแกมโตเกียวมิวสิคถึงบริเวณงานพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ เราก็ได้ตั้งใจร่วมเห็นสำรวจจะบอกเบื้องว่ามีแต่ฝันไปว่าพี่น้องสาวทีครับแต่ฝันไปว่า นี่น้องซีแกมตัวจริงเสียงจริงมาร้องสดๆถ้าเวลาเราพอเราอาจจะสามเพลงสี่เพลงแต่ถ้าเวลาเราไม่พอเราอาจจะร้องน้อยเพลงหรือพี่น้องอยากได้น้องซีแกมยกเอาไปดึงแขนไว้ยกเพลงแน่
แม่พานับพีอาร์ไปเพราะวันนี้ไหลน้องอยู่
แต่ที่เราเป็นพวกพี่น้องเขาที่พอใจจนกว่ามันถึงเหมาะสมกับเวลาของเขานะครับเมื่อนี้ดีใจเพราะพี่น้องเทศกาลบุญประเพณีสงกรานต์อีสานดั้งเดิมของบ้านเสาทีเฮาครับ
พี่จูนถ่ายรูปนะลูก ไม่ก็เดินไปด้วยถ่ายไปด้วย
ถือว่าเขาจัดหอสพจัดกิจกรรมเรื่องเรื่องไว้ย่างเต็มที่ครับย่างเต็มที่แต่ในส่วนก่อนพิธีพิธีเปิดของเขานะครับถือว่าเป็นพิธีที่สำคัญสำคัญก็คื เขาได้ ถือว่าได้รับความอนุเคราะห์จากจากทีมงาน โตเกียวมิวสิค ซึ่ง พี่น้องครับประมาณหลายมาพี่น้องไทย เอ่อเอ่ออสตรเฮาที่ว่าไทยทรบเฮาก็มาแล้วหลายคนครับตอนนี้ได้เวลาที่จะความสำราญเราจะหยิบยื่นความสำราญให้กับพี่น้องชุมชนสาวที่ปรบมือต้อนรับน้องซีแกมปลาทูน้อยหน่อยครับจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นุ้ยพาน้องซีแกรมมางาน ประเพณีวันสงกรานต์ที่บ้านน้องนะคะ แกม น้องกำลังจะร้องเพลงแรกแล้วนะคะ
ได้เลยครับได้เลยครับไม่เปิดไป ปล่อยเพลงก่อนเลยไหมหรือว่าน้องพูดก่อน น้องพูดก่อนน้องพูดก่อน เจอกันเพลงอะไรนะครับ รับซึ่งอ่าครับ
สามซิงเกิลของน้องซีแกรมขอให้ดังเปรี้ยงป้างทุก ซิงเกิลเด้อซิงเกิลแรกพบรักที่แม่กลองซิงเกิลที่สองเอิ้นสั่งสาวแม่กลองซิงเกิลที่สาม กมาจ่อแล้วรอติดตามว่าน้องซีแกรมจะดังเปรี้ยงป้างส่ำใดเป็นกำลังใจให้เสมอเด้อ